างนะฮะโดยในพื้นที่ของจังหวัดแพร่ครับก็มีการลงพื้นที่ตรวจราคาสินค้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ครับเขาบอกว่าห้ามมิให้ผู้ประกอบการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าให้แสดงราคาสินค้าและก็ค่าบริการในช่วงเทศกาลสงกรานต์หากฝ่าฝืนนะครับมีโทษทั้งจำและก็ปรับครับ
ใช่แล้วนะฮะ
นางสาวนิตยาพงพาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางอารีเหลืองหิรันครับพาณิชย์จังหวัดแพร่ครับ และผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบห้างสรรพสินค้าร้านค้าต่างๆเพื่อเป็นการป้องปรามให้ดำเนินการตามระเบียบที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพุทธศักราช 2522 และระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคครับ
ในการนี้ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ก็ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการนะครับที่นำสินค้ามาจำหน่ายเนี่ยก็อย่างเช่นพวกอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะเป็นถังน้ำโอ่งน้ำแท้งน้ำแล้วก็ผู้ประกอบการที่จะจำหน่ายสินค้าปรุงสำเร็จต่างๆเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าขอให้มีการปฏิบัติตามประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและก็บริการนะครับก็คือไม่อยากขอให้มีการติดป้ายแสดงราคาสินค้าและก็บริการให้ชัดเจน
ครับ
นะครับแล้วก็ บอกที่จุดขายเลยรวมถึงห้ามมิให้ผู้ประกอบการนะครับฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้าโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรถ้าไม่ทำตามเนี่ยนะครับเขาก็ว่ามีโทษปรับถึง 10,000 บาทเลยแล้วก็หากประชาชนท่านใดนะครับพบว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมนะช่วงนี้ราคา
ครับ
ถูกแต่ว่าเดี๋ยวใกล้ๆราคาปรับขึ้นโดยไม่มีสาเหตุต่างๆเนี่ยก็สามารถแจ้งได้นะที่สายด่วน 1569 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ผมว่า